ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาและนะนะนักตกปลาทุกๆท่านเลยนะฮะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้เราเข้ากันสองหมายฮะ หมายนี้ผมใช้เป็นกบสายปิ๊งปิ๊งนะครับ เป็นงานไม้ฮะ ครับผมจะเห็นได้ว่าปลากัดแล้วนะครับ ไม่ต้องออกแรงวัดเลยฮะเพราะ ปลามันค่อนข้างตัวตัวมันค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยฮะ ครับผมหมายนี้เป็นหมายที่สองนะครับ จากหมายเมื่อกี้นี้หมายแรกนะฮะ หมายนี้ปลามีครับ แต่ ปลาค่อนข้างที่จะเคี่ยวเบ็ดหน่อยนะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมเลือกใช้กับหมายนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นกบยางกบยางตีนเตะครับ เหยื่อตัวนี้จะสร้าง action กับผิวน้ำนะครับ จะเตะ จะเห็นได้ว่าปลากัดแล้วนะครับ ส่งแล้วนะครับ ส่งแล้วไม่ยอมวิ่งนะฮะ กำลังกอหาตัวอยู่ครับ เช็คสายครับ ตกวัดครับ ตัวนี้ผมจะส่ง ค่อนข้างที่จะพักหนึ่ง เนื่องจากว่าปลาตัวนี้มันไม่ยอมวิ่งฮะ กัดแล้วอยู่กับที่ครับ ส่งเพื่อให้มันกลืนลงคอไปฮะ กัดแบบหมิ่นเลยนะฮะ กัดแบบหมิ่นปากเลยนะครับตัวนี้ ครับผม ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องลงหม้อเสมอไปครับ คือส่วนตัวผมเองชอบตกปลาครับ แต่ไม่ค่อยชอบกินปลาสักเท่าไหร่ฮะ ตัวนี้ขอปล่อยแล้วกันนะครับ ยังไงสนใจสินค้าทักแชทได้เลยครับ Facebook กบยางปิ๊งปิ๊งเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ